สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับสามหนุ่มไรอัล ซัน ฟอร์มนะครับแห่งค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดล่าสุดกำลังจะมีเพลงใหม่ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันชื่อเพลงก็ทราบเลยนะครับว่าต้องเป็นเพลงสนุกๆอย่างแน่นอนกับเพลงที่มีชื่อว่าตัวตึงครับโดยทางเพจค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับได้มีการเผยภาพไรอัลกาจบัณฑิตนะครับในในเสื้อแขนยาวสีชมพูนะครับแล้วก็ใส่แว่นตาดำคาดว่าน่าจะเป็นท่าเต้นของเพลงเพลงดังกล่าวนี่แหละนะครับโดยระบุข้อความว่ามีแค่ลิฟต์ที่จะเอาผมลงได้อีกสามวันรับชมพร้อมกันวันอังคารที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบเก้านาฬิกาทาง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิต แฮชแท็กไรอัล ซัน ฟอร์ม แฮชแท็กตัวตึง แฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับหลังจากที่ทางเพจได้มีการโพสต์ภาพดังกล่าวมาเนี่ยนะครับก็มีแฟนๆแม่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากเลยนะครับบอกว่ารอรอรอฟังรอรอชมตัวตึง อาร์ เอส เอฟ สามหนุ่มสามแสบอีกสามวันได้ฟังแล้วครับอีกข้อความนะครับระบุว่าแม่ก็เชื่ออีกว่ามีแต่ลิฟต์ที่จะเอาหนูลงคงสนุกน่าดูรอครับเตรียมปั่นอีกข้อความนะครับระบุว่าถ้ากวนสุดๆตัวตึงคนแรก อา อีกข้อความนะครับบอกว่าแค่มาดก็กวนแล้วลูกเอ้ยชอบชอบชอบรวมไปถึงข้อความที่บอกว่ารอชมอยู่ครับนับถอยหลังจ้า ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง ตุลาคมแล้วพบกันเวลา สิบเก้านาฬิกานี่เป็นบางส่วนของข้อความดังกล่าวนะครับที่คอมเมนต์ใต้โพสต์ของเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับในขณะเดียวกันนะครับไรอัลกาจบัณฑิตนะครับก็ได้มีการโพสต์ภาพดังกล่าวนี้เช่นเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ข้อความเช่นเดียวกันเป๊ะเลยส่วนใต้โพสต์นะครับก็มีคอมเมนต์มากมายเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นท่านี้มีจองค่ะค่าลิขสิทธิ์ท่าเท่าไหร่คะแม่แม่พร้อมจ่ายตัวตึงที่แท้ถูกอีกข้อความนะครับบอกว่าตัวตึงจริงๆแหละคนนี้ใครทำท่านี้ได้บ้างยอมครับรอชมรอฟังแล้วครับอีกข้อความนะครับบอกว่าน่ารักมากครับลูกชายพักผ่อนเยอะๆนะครับหายไวๆนะครับคนเก่งของแม่ๆอีกข้อความนะครับบอกว่ารอชมครับลูกชายขอให้ปังๆดังๆนะครับรักษาสุขภาพแข็งแรงนะครับรักที่สุดเลยลูกชายนี่เป็นเพียงข้อความบางส่วนเท่านั้นนะครับที่นำมาบอกกล่าวให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับเอาเป็นว่าวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาก็อย่าลืมเข้าไปติดตามรับฟังเพลงใหม่ของไรอัล ซัน ฟอร์มกับเพลงที่มีชื่อว่าตัวตึงทาง YouTube ค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ